อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อด้านบนกันเลยนะ ว่าทำยังไงนั่นเอง ถ้าใครทำได้ก็ลองทำก่อนเลยนะ ข้อนี้นะ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นั่นเองนะ เป็นแนวข้อสอบแบบนี้อ่ะใครทำได้ลองทำไปก่อนเลยอ่ะอ่ะทีนี้ถ้าใครทำเสร็จแล้วมาเฉลยพร้อมกันมาจะบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในข้อใดที่เป็นลักษณะเดียวกันทั้งหมดนั่นเองก็คือลักษณะความสัมพันธ์มีอะไรบ้าง ก็จะมีบวกกับอะไรเอ่ยลบก็คือเราเรียกว่าภาวะปรสิตใช่ไหมกับอันนึงคือบวกกับบวกนั่นเองซึ่งบวกกับบวกมันมีสองแบบด้วยกันคือจะมีได้ประโยชน์ร่วมกันถูกปะอ่าได้ประโยชน์ร่วมกันถูกปะกับอะไรเอ่ยกับอีกอันนึงคือจะเป็น ได้ประโยชน์ร่วมกันกับภาวะอะไรพึ่งพาถูกปะซึ่งสองตัวเนี้ยแตกต่างกันตรงที่ว่า ถ้าได้ประโยชน์ร่วมกันคือแยกกันแล้วไม่ตายแต่ถ้าพึ่งพาใส่คือแยกกันแล้วปุ๊บตายปั๊บเองอ่าต่อไปก็คือมีอะไรอีกบวกกับศูนย์คือ อะไรเอ่ยภาวะ อิงอาศัยปะซึ่งนอกจากนั้นก็จะมีภาวะเป็นกลางด้วยเองอ่ะเดี๋ยวเราดูว่าเป็นไงทีนี้เฉลยข้อนี้ตอบอะไรเอ่ยอ่าก็คือเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าตอบอะไรกันมาจบว่า ความสัมพันธ์ระหว่างตัวนี้มีอะไรบ้างอ่ะเราไล่ล้มกันเลยนะกาฝากกับต้นไม้ใหญ่เอ๊ะ กาฝากต้นไม้ใหญ่คืออะไรเอ่ยกาฝากคือจะเป็นพืชตัวพืชหนึ่งที่ดูดน้ำเลี้ยงของต้นไม้ถูกปะแสดงว่าอีเนี่ยเป็นบวกมันได้ประโยชน์ไงมันดูดน้ำเลี้ยงไปต้นไม้ใหญ่ก็ต้องเสียประโยชน์นั่นเองอ้าวเป็นภาวะปรสิตนี่ถูกไหมแสดงว่าแรกคือภาวะปรสิตถูกปะบวกกับลบถูกไหมอ่าต่อไปไรในไก่อ่าไรคือเป็นคล้ายๆกับเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับเห็บหมัดอะแต่คล้ายๆกันคือดูดเลือดถูกปะใช่แล้วคือแปลว่าตัวนี้ก็ต้องได้ประโยชน์เหมือนกันตัวไก่ก็โอ้โหเสียประโยชน์ดีเสียเลือดถูกปะบวกกับลบนี่เอ้ยบวกกับลบนี่แปลว่าสองตัวนี้เป็นภาวะปรสิต ปรสิตปรสิตไหมปรสิตนะต่อไป พยาธิใบไม้ในตับโอ้โหนี่ชัดเจนหรือปะก็คือเป็นพยาธิคือเป็นอะไร เป็นบวกไหมโอ้โหเอาน้ำเลี้ยงอาหารอะไรที่เรากินเข้าไปถูกปะส่วนตับก็แน่นอนก็ต้องร่างกายของมนุษย์เราก็ต้องเสียประโยชน์แล้วบวกกับลบก็เป็นเพราะปรสิตเองใช่แล้วข้อนี้เลยตอบอะไรก็เลยตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองนะเพราะว่าเป็นความสัมพันธ์แบบเดียวกันนั่นเองนะอ่ะทีนี้ถ้ามีเวลาว่างก็ลองดูสักนิดนึงแล้วกันเนาะอย่างเช่นหมัดกับสุนัขโอ้ก็คือนี่เป็นภาวะไงบวกกับลบถูกไหมเป็นปรสิตถูกไหมนกเอี้ยงควายเป็นบวกกับบวกวะ อ่านกเอี้ยงกับควายบวกกับบวกคือเป็นภาวะภาวะอะไรได้ประโยชน์ร่วมกันถูกไหมเออต่อไปเหากับควายก็เป็นบวกกับลบใช่ไหมอ่าเห็นไหมคนละทิศทางเลยถูกปะต่อไปหนอนกับใบไม้หนอนกับใบไม้คือความจริงก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบอาจจะพูดว่าเป็นแบบล่าเหยื่อก็ได้ไปก็เป็นบวกกับลบก็ได้นะอืมบวกกับลบนั่นเอง ต่อไป เหาบนหัวคนอ่าเหาคือจะเป็น สิ่งที่อยู่บนหัวถูกปะแน่นอนว่าถ้าเป็นใครเป็นผู้หญิงนี่โอ้โหเจอเหาบ่อยมากไหมแสดงว่าไอเนี่ยคืออะไรเอ่ยเป็นบวกกับลบอีกแล้วเป็นปรสิตถูกปะเหาฉลามกับปลาฉลามเองทีเนี้ยถ้าฟังคำว่าเหาเฮ้ยตกใจว่าเฮ้ยเป็นปรสิตหรือเปล่าไม่ใช่น้องเหาฉลามคือจะเป็นปลากระจิ้วหนึ่งที่อยู่ตามซอกฟันหรืออยู่ตามตัวของปลาฉลามเองก็เป็นบวกปลาฉลามมีประโยชน์อะไรไหมไม่มีประโยชน์อะไรเลยว่าศูนย์ถูกไหมเออ ต่อไปแบคทีเรียในลำไส้ของคนโอ้นี่เป็นอะไรเอ่ย ลักษณะเป็นไงก็คือจะเป็นบวก ถูกปะคนนะเฮ้ยแบคทีเรียมาอยู่ร่างกายเราดีไหมดีเนาะเพราะว่าอย่างเช่นถ้าเรากินผักอะไรอย่างเงี้ยร่างกายเราไม่ไม่มีน้ำย่อยเกี่ยวกับการย่อยผักไหมแสดงว่าก็เป็นบวกกับบวกนั่นเองเพราะว่าแบคทีเรียนี่แหละจะช่วยในการย่อยผักนั่นเองนะต่อไปไวรัสตับอักเสบบีโอ้โหนี่ชัดเจนแล้วน้องลบแน่นอนไม่ต้องคิดอะไรมากนะเพราะว่าร่างกายของมนุษย์เราถ้าลบได้ถ้าเจอกับไวรัสก็เรียบร้อยเลยถูกปะบวกกับลบนั่นเองนะตรงนี้ต่อไปดอกไม้กับแมลงดอกไม้เป็นบวกแน่นอนแมลงก็เป็นบวกเช่นกันทีนี้น้องอย่านึกถึงเป็นพวกตั๊กแตนอย่างเงี้ยหรือว่าแมลงในที่นี้คือพูดถึงพวกผีเสื้ออะไรเงี้ยหรือผึ้งว่าช่วยในการผสมเกสรของดอกไม้อีกนะฉันนี่คือแต่ละข้อก็จะมีความสัมพันธ์แบบนี้แต่ว่าตอบอันไหนคือตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองอ่ะก็ลองดูนะว่าเราตอบตรงกันไหมนะประมาณนี้